กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศสาวลัดดาก็ขอกราบสบายดีกับมื้อนี้ก็เฮาก็ไปให้ไปหน้าพ่อแม่พี่น้องเลยฝนตกฝนดินอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางก็ค่อนข้างลำบากพี่น้องเลย ฝนตกผ้าห้อง <laughs> ทางเปื้อนเปื้อนพี่น้องเลย คือว่าแนมลงไปทงนาคือว่าน้ำแกงพี่น้องเลย น้ำแกงก็คือน้ำท่วมเข่าพี่น้อง <laughs> เขากำลังย่างไปหน้าเนาะไปผู้เดียวพี่น้องเลยมันนี่ก็กำลังออกมาแต่เฮือนพี่น้องเลย นั่นเนาะเฮือนทั้งสารดาพี่น้องเลย กำลังย่างออกมาพี่น้อง เขาก็สิไปหน้ากันเลยพี่น้องเลย กำลังย่างออกมา เดี๋ยวเขาจะกลับกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะถนนหนทางเพียงพ่อแม่พี่น้องเลย เปื้อนแห้งหลายพี่น้องเลย เดี๋ยวเขาจะกลับกล้องให้เบิ่งก่อนบิดอันนี้ก่อนเบิ่งน้ำพี่น้อง ฝนตกน้ำ <laughs> น้ำเปื้อนน้ำหนทางเดี๋ยวเราจะกลับกล้องก่อน ฝนตกฝนดินเนี่ยโอ้ยลำบากหลาย ไป ฝนตกฝนดินยิบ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 อยู่ เรากลับไปหน้ากันเลยพี่น้องเลย ดอกบัวหนองบัวพี่น้อง ไปผู้เดียวคือเก่ามันนี่ บ่มีผู้มานำเนาะ ดานดานก็ยังบ่ทันตื่นพี่น้องเลย ฝนตกได้บรรยากาศนอนเบน <laughs> นอนเบนก็มีหมู่มีคู่นอนเฮียงข้างใครอยู่พี่น้องเลย <laughs> จะได้สบายเลยเนาะเอ้ามาผู้ใดบัดนี้ เบิ่งหนทางเปื้อนเปื้อน เปื้อนไทยเปื้อนบา จักสิพลาดล่มอยู่ใส่แหละนี่ ไปผู้เดียวใช่พลาดล่มมันตายแล้ว ทางก็เป็นโศกเป็นเหวพี่น้องเบิ่ง น้ำทางเนาะน้ำสุ ทางก็เปื้อนเปื้อนค่อนข้างเปื้อน น้ำไหลโอกโอกเลยผู้ ทางหน้าผู้พี่น้อง ถ้ากล้องชันกล้องจะเทือนสารดาก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเลยเบิ่งทางพี่น้อง เป็นโศก เป็นโศกเป็นเหวเนาะ โอ้ยเป็นตาย้านเมินแท้เลย จักสิเมินอยู่ใส่ละ เปื้อนแห้ง ฝนตกตั้งแต่เช้าๆพี่น้องก็ตื่นมาแล้วเห็นหน้าฝนรถ บ่มีจักเทื่อตื่นมาสิเห็นหน้าคนพี่น้อง <laughs> ว่าซ่าน เบิ่งน้ำ น้ำบ่หลายคือมื้อนั้นพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาไปมันก็ตอนตอนนั้นฝนตกแห้งพี่น้องเลยน่าเสียดายอยู่มั้ง นี่มันก็แค่ดินยิบยิบยิบไปซื่อเนาะ เบิ่งเปื้อนหลาย แม่เพิ่นโทรมาบอกบอกบอกว่าให้ ไปเลือกปลาพี่น้องเลย <laughs> เมื่อวานนี้สารดาไม่ได้ไปฮะนะพี่น้อง แม่เพิ่นก็เลยโทรมาเมื่อนี้ บอกว่าให้ไปเลือกปลาก่อนเนาะ ตอนแรกก็สารดาว่าสิลงฉีดยาวัคซีนพี่น้องเลย เข็มที่สี่เนาะ ก็คือจบของสารดาพี่น้องเลย ว่าสิลงให้มันครบเนาะ อีกบ่อื่นพี่น้องเลยสารดาว่าสิลงว่ามานี่ก็ไปให้ไปหน้าก่อนไปเลือกปูเลือกปลาเนาะ เบิ่งน้ำก็โอ้ย ตมตมตมเต็มเต็ม ดุยน้ำยันแต่เศษแก้วพี่น้องเลยเศษแก้วลายซะ น้ำน้ำสิบเกาะหัวว่าวันนี้กลางกันจ้องกันเลย สมน้ำครับโอ้ย น่ะน่ะน่ะเกาะขนมก่อนเลยน่ะน่ะน่ะ <laughs> โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเส้นทาง ถ้าฝนตกเลยแบบซี่พี่น้องไอ้ทางไปให้ไปหน้ากะลำบากหลาย อุ้ย เกือบหมื่น เกือบได้เงินหมื่นพี่น้องเลย <laughs> เงินหมื่นสดๆได้กับใครแล้วนี่หมื่นกี่ตมสดแท้พี่น้องเลยสดอยู่เนาะ โอ้ย ยางซาซาทางยางน้ำน้ำนี่พี่น้องเลยอย่ามัน คิดใจตัวเอง โอ้ ทางอะไร คนลำบากเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ช่วงนี้คือฝนตกดีใช่พี่น้องบ่ โอ้ ตอนไหนให้สิเป็นตะย่านพี่น้องมันเป็นตะเมินเด้ มันเป็นขี้ดินดาด เหนียวเหนียว ติดเกิบแล้วก็เมินบัดนี้ เบิ่งเส้นทางย่าง โอ้ เป็นศพเป็นเหว ย่างน้ำน้ำตำเต็มตำเต็มอยู่ว้าย มีแต่น้ำเกาะขั้นล่ม <laughs> อ้าย สิบเมินบ่บัดนี้พี่น้องเลย เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงน้ำเกาะกันเลย นี่แต่พังมันเจินลงมาพี่น้องเบิ่ง มันเจินเนาะ ดินถล่มพี่น้องเลย บ้านสารดาเอิ้นโจรเจินดิ บ้านสารดาเอิ้นขี้ดินเจินพี่น้องเลยที่แท้ดิกันดินถล่มนั่นแหละ โอ้ เบิ่งทางนะเป็นห้องเป็นโศกเป็นเหวสิบตกป่ะเนี่ยวะ คือว่าเลิกอยู่นะตอนแรกๆวะ น่ะมาเกาะข่อยอีกเลย พี่น้องเลย กลมแล้วกลมอีกอยู่เนาะ น้ำไหลรั่วรั่วรั่วอยู่ เอ้ย เอ้ยฮ่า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 พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องไปตกขี้ตมอยู่ใส่บ่ เบิ่งทางกันเลย เปื้อนได้ป่ะ จะว่าน้ำหลายแห้งจ้ะพี่น้องเนาะในห่วยเนาะ โล่มแล้วพี่น้องเลยบัดนี้ เมื่อกี้คือว่ายังสบายอยู่ว่ะมันนี่คือโล่ม ขี้โคลนเดียวพด เอายังบัดนั้นมันโล่มพี่น้อง เสียน้ำตกอีกแล้ว <laughs> ฮะป่าบ่ว่าลอยวะ ว่า ว้าวว้าวน้ำตกพี่น้อง น้ำตกธรรมชาติ มีฝนจังมีน้ำตก <laughs> ธรรมชาติค่ะพี่น้องเลย ถ้าบ่มีฝนก็บ่มีน้ำตกเนาะ น้ำพัดแห้งแห้งพี่น้องบ่ ไปน้ำน้ำน้ำในมัน เอ้ยกางเกงเปียกไปเลย น่าจะใส่ผ้าถุงมากพี่น้อง ใส่กางเกงกางเกงเปียกว่ะนี่ เอ้ย เดี๋ยวจะพาขึ้นทงหน้าพี่น้องบัดนี้เนาะ เสียงน้ำไป เสียงน้ำไหลไปแต่ม่วนพี่น้องโอ้โอกอยู่ สายทางตัวนี้เนี่ยมันมีน้ำไหลสุดทางพี่น้องเลย มันก็เฮาหลีกเบ้นบ่ได้เนาะเฮาก็ต้องลุยน้ำเนี่ยพี่น้องเลย ถ้าเฮาบ่ลุยน้ำมันก็ไปบ่ได้โอ้ กระทึม น้ำพี่น้อง น้ำคลอง ก็เอาก็เอา โอ้ย ไม่กลัวผู้ผาแท้เลยตีนผู้ตีนผาแล้วว่านี่ ทางก็ได้ เห็นน้ำตกแล้วคือจะไปเที่ยวน้ำตกพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ก็ว่าเที่ยวน้ำตกอยู่ติ <laughs> เที่ยวผู้เดียวพี่น้องบ่ม่วนมานี่ บ่มีผู้ไปนำบ่ม่วนมานี่เที่ยวน้ำตกก็ได้ โอ้ เอ้ย สุดทางเลยพี่น้องเอ้ยสายน้ำนี่ โดมปะ โดมแห้งพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดี๋ยวเฮาสิให้พี่น้องเบิ่งตอนเฮาขึ้นทงหน้าเนาะเพราะว่ามัน ยังลำบากพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ว้าพี่น้องเอ้ยน้ำมากแห้งบัดนี้พี่น้อง น้ำฮอดบ่ไหลลงเลย จะว่าเลิกไปจักบัดนี่ น้ำลายพี่น้องบัดนี้ ลายกว่ามื้อนั้นเนาะ มื้อเข้าไปกับอาเฮานำบ่ได้หลายซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้น้ำในห้วยบ่ไหลพี่น้องเบิ่ง มันเยิงขึ้นมา น้ำท่วมพี่น้อง นี่ก็สิเริ่มเพียงหน้าแข้งเลย อ่าพี่น้องเอ้ย แสดงว่าน้ำสิออกแก้งพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำท่วมเพียงนี่เนาะเป็นตาย่านหลายพี่น้อง สุดยอดเลยมันนี่ อ่าพี่น้อง นี่น้ำห้องที่มันน้ำไหลตก ที่เป็นคือน้ำตกมันน่ะเนาะน้ำมันเยิงขึ้นมาพี่น้องเบิ่งบัดนี้ อ่าที่จ้ะ เราสิย่างเทิงพี่เลยพี่น้องเลยเรายันตกคุม น้ำมาก น้ำมากแห้งพี่น้องเลย น้ำนี่จนบ่ไหล พี่ลึกเนาะฝนตกอะไรพี่น้องเลย เส้นทางสารดามาพี่น้องเลย เราก็จะขึ้นเทิงเลยพี่น้องอย่างบัดนี้ อ่าที่พี่น้องเลย แสดงว่าน้ำลายอีดีพี่น้องเลยมื้อนี้นะ น้ำขึ้นจำนี่นะ สิบ่ใต้ครัวสิกล้าไปบ่พี่น้องเลย <laughs> ขึ้นทงหน้าบัดพี่น้องเลย เห็นปะ บรรยากาศที่ทงไร่ทงนาเนาะ ฝนตกดินเงียบเงียบอยู่พี่น้อง เราก็ไปกันเลย ฝนตกแห้งมานี่ ตกบัดคืนพี่น้องดินบัดคืนเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราจะถ่ายให้พี่น้องไปเบิ่ง ตอนเราสิฮอดห้วยเนาะ โดย ว่าน้ำสลายสำไลนะพี่น้องเลย ป๊าดพี่น้องเบิ่งน้ำออกแกงอีดีพี่น้อง น้ำเคิงพังป๊าดที่เจ้า หลายแท้หลายว่าพี่น้องเอ้ย พี่ลึกโพดโพน้ำเลย ป๊าดที่เจ้า น้ำอย่ามากระลอกกระเลียที่พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง จนบานพังเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย อันนี้จะโมเมนต์ห่วยที่บนสารดาข้ามพี่น้องเลย ถ้าบนสารดาข้ามแห้งจะกลัวนี่พี่น้องเลยเดี๋ยวสารดาจะให้เบิ่งเนาะโดยเฮากำลังย่างไปเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามันยังอยู่ไกลอยู่พี่น้องเลย จากห้วยตัวนี้ไปหาทางพุ่นกันเนาะ เบิ่งทางพี่น้องเลย ทางเที่ยวกะเป็นโศกเป็นเหวเบิดพี่น้องเลยรถจักรกะมาบ่ได้พี่น้องกันบัดนี้ รถคักอีดี ถ้าผู้ใดมากลางคืนก็คอหักเลยพี่น้องเลย เบิ่งเขาจะให้เบิ่งทางนี้เนาะ ที่เบิ่งเตาเขาเจ้าก็จนดุพี่น้องเลยแล้วว่าเจินเนาะ พี่น้อง ย่านได้สารตาพี่น้องเลยกล้าเลยกล้า จะสิกล้าข้ามขัวหรือบ่พี่น้องไอ้เบิ่ง ยังบ่เคยเห็นน้ำลายถึงขนาดนี้พี่น้อง ลายแท้ลายว่าเนาะ โอเคพี่น้องเลยเฮาก็สิไปเลยเนาะ สิไปเบิ่งทางหน้าพี่น้องเลยว่ามันสิข้ามได้บ่เนาะโดย เบิ่งพี่น้องน้ำออกแกงอีดี น้ำแกงพี่น้องป้าด พี่ดึกพี่น้องไอ้ผู้ ว้ายน้ำแกงพี่น้อง ไปบ่ได้เลยเนาะเฮาก็ขึ้นมาทงหน้าพี่น้องเลยพี่ ไปบ่ได้เลยทางทางลุ่มพี่น้องเลย น้ำ น้ำแกงพี่น้อง ไปหาเก็บจิโร่เลยพี่น้องไอ้มื้อนี้ <laughs> โดยเขาก็จะไปเบิ่งบอลเขาจะข้ามพี่น้องไงเนาะนี่ยังบ่ทันแม่นบอลชาลาข้ามพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องเขาเขาเจ้าเนาะ สิพอเกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ไป พี่น้องเอ้ย เกี่ยวเขาตากฝนเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ย เดืองสะดืออยู่เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย คนบ้านน้ำหลายพี่น้องอยู่ในครัวเนาะ โมโหว่าสิข้ามไล่บ่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้อง เขาหน้าบอลเฮาสิข้ามครัวเลยพี่น้องเบิ่งเฮาเฮาบ่ได้เบิ่งเนาะเบิ่งพี่น้องแดงสะดืออยู่ เพิ่นจะได้เกี่ยวข้าวตากฝนเพิ่นว่าพี่น้องเลย <laughs> น่าสงสารเพิ่นอยู่เนาะ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องว่าน้ำสิได้แท้บ่เนาะ เฮาก็ย่างนัดให้หน้ามาพี่น้องเพราะว่าทางเส้นนั่น หมอที่เฮาย่างไปมันเป็นครัวสะพานมันไปบ่ได้พี่น้องน้ำท่วมบ่ได้ เฮาก็สิไปทางไหนเด้อพี่น้องไปทางพี่เนาะ <laughs> ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยว่าน้ำลายบ่ ป้าพี่น้อง สารดาคอยไปเห็นแต่น้ำท่วมครัว ท่วมครัวพี่น้องไปบ่ได้ช่ำแน่นี่ ย่านเนาะ บ่กล้าไปดอกพี่น้องเลยไปสิ เห็นอะไรเด้บัดนี้เนาะ อืม เฮาก็บ่กล้าไปพี่น้อง น้ำลายแท้ลายว่า ปาดเด้อพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้ดอกแบบนี้เนาะเฮาเป็นตาย้านหลายเบิ่งน้ำจนท่วมครัวสิกล้าไต่อยู่บ่พี่น้องเอ้ยบ่กล้าเลยสารดาพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมครัวเลยฮ่าบ่กล้าไปพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่กล้าไปเลยแบบนี้เนาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้ำไหลแท้ไหลว่าไอ้ดิเบิ่งเฮาสิย่างไปเบิ่งขัวนั่นอีกขัวหนึงพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิข้ามได้บ่เนาะถ้าข้ามบ่ได้ก็สิได้กลับคืนเมื่อพี่น้องเอ้ยโดยเพราะว่าเฮาก็บ่กล้าข้ามแล้วมันเป็นแบบนี้เนาะเพราะว่าน้ำมันก็พัดแห้งพี่น้องเอ้ยระหว่างกลางเฮาก็บ่ฮู้ว่าไม้สิอยู่ระดับใดเนาะมันไม้เยืองขึ้นเยืองลงเฮาก็บ่กล้าไปพี่น้องเอ้ยโดยโอเคพี่น้องเฮาสิไปเบิ่งอีกขัวนึงเนาะถ้าไปอีกขัวนั้นบ่ได้เฮาก็สิกลับคืนเมื่อพ่อพี่น้องเฮาสิโทรบอกแม่เฮาแล้วก็กลับคืนเมื่อเนาะโดยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ข้ามมาได้แล้วเนาะเพราะว่าครัวนี่กำลังสิท่วมอีกพี่น้องเอ้ยถ้าเฮามาอีกถ้าเฮามาใส่นิดนึงก็ท่วมพี่น้องเกือบมันมาบ่ได้เนาะเฮาก็ข้ามพังมาที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องตอนนั้นเนาะเฮาย่านแฮงพี่น้องเฮาข้ามพังมาได้เฮาจังถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะโดยกับบ่ว่ากันพี่น้องเลยเนาะก็เฮาก็เป็นตาย่านหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำนะท่วมครัวอ้าสารดาจักสิเมื่อไรอยู่บ่พี่น้องแมลงนี่ <laughs> เมื่อบ่ได้ก็น่าสิได้นอนหน้าพี่น้องเนาะเฮาก็ไปกันเด้อพี่น้องไอ้บัดนี้โดยกะระหว่างคลิปนี้กับสารดาจะขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดยเฮาก็ข้ามพังมาพังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยปลอดภัยพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าตอนแดงเนาะเฮาสิเมื่อไรหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยจะว่าฝนฝนตกแห้งดินแบบชีเบิ่นมือเบ้นก็จะว่าน้ำสิออกแกงมันจ้ะพี่น้องเอ้ยโดยก็โอเคเพื่อนพี่น้องระหว่างคลิปนี้สารดาก็จะขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะที่เขามาติดตามคลิปของสารดาจนจบเนาะโดยก็ขอบุญขอบคุณได้ได้พี่น้องเลยขอกล่าวคำว่าสบายดี